รีวิวกล่องสุ่มจาก Shopee คุ้มไหมได้อะไรบ้าง วันนี้มาดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube กันทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่องหัวกะทิ Channel นะครับ วันนี้หัวกะทิ Channel ก็มีของที่จะมารีวิวนะครับ ก็คือนี่เลยครับ นี่ นี่คือกล่องสุ่มนะครับ เป็นกล่องสุ่มขนมนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ อันนี้เป็นกล่องสุ่มที่ได้มาจาก เว็บ Shopee นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องกันดูว่ากล่องสุ่มขนมข้างในนั้นมีอะไรบ้าง แล้วก็มันจะคุ้มค่ากับราคาที่เราจ่ายไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันเลยนะครับ แกะใหม่ๆเลย อันนี้กล่องสุ่มนี้เป็นกล่องสุ่มราคา อ่าน่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะครับ เป็นกล่องสุ่มขนมจากต่างประเทศนะครับ นี่แกะกล่องเข้ามา โอ้ อะไรเนี่ย เยอะอยู่นะครับ นี่ ประมาณนี้ โอ้ ไฟสว่างเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เห็นกันไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามา วางกันเลยทีละอันนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมด นี่ครับ นี่คือทั้งหมดในกล่องนี้เลยนะครับ ตอนนี้กล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ ว่างเปล่า นี่คือของทั้งหมดในกล่องสุ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขอเอาลงไป ก่อนนะครับ ที่เหลือ มันเยอะ เดี๋ยวเรามาดูทีละชิ้นกันนะครับ ขออนุญาตวาง ลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลองมาดูชิ้นใหญ่ๆกันก่อนเลยครับ ชิ้นแรก อันนี้เป็นขนมยี่ห้อ ฟีก้าหรือเปล่ามันอ่านว่าฟีก้าใช่ไหม นี่ครับ เป็นขนม อ่าเขาเขียนว่าช็อกโกแลตพายนะครับ นะครับเป็นพายช็อกโกแลต อันนี้ครับอันนี้ชิ้นแรกนะครับ โอเค แล้วก็จะมีชิ้นใหญ่อีกชิ้นก็คือ อันนี้ โอ้เป็นภาษา ภาษาเกาหลีนะครับเนี่ยผมอ่านไม่ออก ใครอ่านออกช่วยบอกด้วยนะครับ มันน่ามันจะเหมือนเหมือนเยลลี่หรือเปล่าอ่าเป็นเจลลี่นะครับเนี่ยเยลลี่ ห่อใหญ่มากนะครับ อันนี้ เป็นคุกกี้คุกกี้ช็อกโกแลตนะครับ นี่คือชิ้นที่สามนะครับ คุกกี้ช็อกโกแลตนะครับ เป็นคุกกี้ อืมคุกกี้ อันนี้ผมพยายามอ่านอยู่ เป็นช็อกโกแลตครีมนะครับ ที่สอดไส้อยู่ในคุกกี้นะครับรสช็อกโกแลตอันนี้ เป็นน่าจะเป็นช็อกโกแลตแท่งนะครับ ช็อกโกแลตแท่งเป็นภาษาภาษาจีนเลยนะ นะทุกคนเห็นไหม อ่าเป็นช็อกโกแลตแท่งนะครับ โอ้ได้กี่ชิ้นเนี่ย สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสองชิ้นนะครับ ต่อมาอันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ย มันคืออะไรครับทุกคน เป็นปลาเส้นหรือเปล่า หรือว่าเป็นสาหร่าย ลอง search แล้วครับ ไม่รู้เลยว่าคืออะไรนะครับโอ้หาไม่เจอเลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามาลองกิน กันทีหลังกันแล้วกันว่ามันคืออะไรนะครับ อันนี้เป็น ช็อกโกแลตเหมือนเป็นขนมปังจิ้มซอสช็อกโกแลตนะครับเนี่ย เป็นบิสกิตนะครับบิสกิตแล้วก็จิ้มซอสช็อกโกแลตเหมือนขนมยุคเก้าสิบเลยนะ ชีสบอลนะครับเนี่ยชีสบอล ชีสบอลนี่จะได้มาทั้งหมดสามห่อนะครับ อ่าใช่ชีสบอลนะครับมีทั้งหมดสามห่อนะครับ ชิ้นต่อไป ซูเปอร์ริงน่าจะเป็นขนมขนมวงแหวนนะครับ ขนมวงแหวน อันนี้ได้มา สามห่อเหมือนกันนะครับช็อกโกแลตเค้กนะครับ นี่ อันนี้ อันนี้ห่อเดียวนะครับแล้วก็มี อันนี้เป็นช็อกโกแลตครีมคุกกี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นของ ยี่ห้อยี่ห้อเดียวกับไอ้ไอ้คุกกี้นี่เลย นะครับ ก็เขียนว่า ตาตาวา อ่านถูกหรือเปล่าวะ นะครับอันนี้มีทั้งหมด อ่าสี่สี่ชิ้นนะครับ นี่ครับมีหมดสี่ชิ้น อันนี้จะเป็นเหมือน ลูกอมช็อกโกแลตนะครับ ช็อกโกแลตบอลนะครับ เนี่ย อันเล็กๆ อันนี้มีทั้งหมดสี่ชิ้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ อันสุดท้าย มีชิ้นเดียวนะครับ dark chocolate เขาเขียนว่า dark chocolate cream caramel นะครับ นี่ ห่อเล็กนิดเดียว แต่มีห่อเดียวนะครับโอเคผมคาใจไอ้ตัวเนี้ยห่อนี้มากเลย เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่าว่ามันคืออะไร เหมือนเป็นรสหม่าล่านะครับ เป็นของจีน อืมหม่าล่าของแท้ เรามาชิมกันดูนะครับว่ามันคืออะไรอืม อืม อร่อยมาก เหมือนเหมือนปลาเส้นเลยอ่ะปลาเส้นบ้านเราอ่ะหนึบๆโอ้รสหม่าล่า แล้วหวานมากรสมันหวานนะครับกลิ่นหม่าล่า อืมเนื้ออร่อยมากทุกคน ชอบว่ะ แต่เสียดายได้มาห่อเดียว อืม อืมนี่อยากกินให้หมดเลยนะ <laughs> เอาละครับสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับกล่องสุ่มที่เราเอามารีวิวในวันนี้มีขนมทั้งหมดอ่าสิบสองนะครับสิบสองอย่างด้วยกันนะครับสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวผมก็ว่าก็คุ้มอยู่นะครับได้เยอะอยู่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกับขนมนำเข้าจากต่างประเทศที่อ่าเราได้มานะครับโอเควันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้หัวกะทิ Channel ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ